น่าแจก ขนมไปกินป่ะ ไปเอาขนมไปกิน
มีน้องหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
เนี่ยเด็ก ขนมโอวัลตินเอาไปกินที่
สวัสดีค่ะ
สาธุ แจกโอวัลตินด้วย
สวัสดีค่ะ
เอาไปกินป่ะ เอาโอวัลตินไปชงกับน้ำร้อนนะ กับน้ำร้อน สาธุ เรียนเก่งๆเรียนดีๆ บ้านอยู่ไหน นี่
รถ
โอแจกโอวัลตินด้วยนะ
แล้วมีหลุม ขอบคุณค่ะ
สาธุ
แถมอีกอัน
ค่ะ
อยู่ปงตองเหรอ
อยู่ตรงนู้นจ้ะ
อ๋อ แถวนี้มีเด็กกี่คนเนี่ย
มีถ้าบ้านนี้จะมีสัก 4-5 คนนี่แหละ
เหรอแต่ว่าจะเอาของมาแจกนี่
จ้าขอบคุณ
เอาไปปงตองนี่ไกลไหม
ไกลอยู่จ้ะ
เหรอ แจกของหน่อย โอวัลตินด้วยแจกโอวัลติน
ขอบคุณค่ะ
มีโอวัลตินเปล่าโอวัลติน
ขอบคุณค่ะ
แจก สาธุ
รถลงเลยนะรถลง
เนี่ยรถติดลม ไม่เป็นไร
มา
เดี๋ยว เอาเสื้อผ้ามาแจก
มีขนมด้วย มาตุ๊กตาก็มีมาแน่
มีตุ๊กตาด้วยเหรอ
แน่ แน่
จ้าเจอจ้าเจอ จ้าเจอ
มีเสื้อผ้า
มีขนมมีนม
จ้าจ้านั่นแหละอยู่จ้าจ้าเนี่ย
มีอะไรอีก
เดี๋ยวเสื้อผ้า เด็กโตเดี๋ยวจะเอามาแจกวันหลังนะ
แล้วเสื้อผ้าเด็กเล็ก
เนี่ย ขนม มีโอวัลตินด้วย โอวัลตินรับไป
มี
เสื้อเด็ก
เสื้อเด็กไหน แล้วก็แจกตะกร้าน่ะ
แล้วมีคนแก่ป่ะ
ให้เขาก็ใช้ได้ คนหนุ่มคนสาวก็ใช้ได้
ใส่ของใส่อะไรเข้าป่า
ตะกร้าไป
หัวล้านนะ หัวล้าน
เด็กผู้หญิงเนอะเพาะมือ เพาะมือ
เมื่อวันนั้นเอาเสื้อผ้ามาแล้วไปนี่ก็ไม่เห็นไปบ้านนู้นก็ไม่เห็น ก็เอาเสื้อผ้ากลับ เสื้อกางเกงขาสั้นสวยด้วย เสื้อวัยรุ่นเนี่ยเสื้อลายไอ้กางเกงลายด้วย ไปนะบ๊ายบาย
ไป